คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ผบ ผบได้ยินผมไหม
ได้ยินครับว่าไง
เอ่อ ผม ไม่อยากโดนอะไรแบบนี้เลยอะ เราคุยกันแล้วใช่ไหมผบ
ใช่ ผมก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่ทำให้คุณต้องมาลำบากอย่างนี้เหมือนกัน
ไม่เป็นไรหรอก ผมเลือกแอป ผมเลือกทางนี้แล้ว จะเอาไงก็เอา
มาเดินมาสักทีเถอะ ลีลา
ผบผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่ง มันจะจับเอาพวกนักสู้อะ มาสู้ที่เนี้ย แล้วถ้าเกิดใครแพ้มันก็จะยิงทิ้ง
ผมไม่เคยยักกันรู้เลยนะว่ามีพื้นที่แบบนี้ อยู่ในฟรีไลท์ด้วย
มันอยู่นอกเขตปกครองของฟรีไลท์ไงผบ เออ แต่ผมเจอผบในกางเกงนักโทษนี่ก็แปลกดีเหมือนกันนะ
อืม
เฮ้ยคุณ เราจะต้องเข้าไปทำอะไรข้างในอ่ะ คุณฟีล่า เฮ้ย
เดินมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็รู้เองอะ
ใจเย็นเด้ คุยกันได้
จะคุยอะไรให้มันมากมาย คุยเหมือนคนไม่เคยเจอกัน
โอเค โอเค
ตอนนั้นเนี่ยเองยิงข้า วันนี้ก็ไม่ต้องมาลำบากงี้แล้วแหละ
ผบ ผบช่วยผมมากี่ครั้ง ผมไม่รู้นะว่าการเลือกครั้งนี้จะเป็นการเลือกข้างผิดหรือเปล่า แต่ผมเลือกแล้ว อย่าลืมเปลี่ยนชื่อเป็นคิงด้า
ก็ ถือว่าดี อย่างน้อย ก็ได้ สู้รบกับผู้กล้าหนึ่งคน ต้องขอบใจจริงๆว่ะที่ยอมอยู่เคียงข้างข้าตรงนี้
เอาหน้า ผบ ผม ผมไม่เคยเข้าไปสู้ในนี้นะ แต่ว่าทุกคนที่ผมรู้จักเข้าไปในนี้แล้วก็ตายห่ากันหมดเลยอะ
เดินมาสิ
งั้นผบนำเลย
แล้วก็ต้องให้ส่งการ์ดเชิญจะเดินมาได้
ข้าไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว
ใจเย็น เราคุยกันได้นี่
โอ้
ผมโดนจับมาเมื่อคืนครับ
ยินดีต้อนรับนะทั้งสองคน
คุมไว้แล้วกัน
จะตินหว่อง เจ้าชาย
<chuckles>
มู่หลานเจมบีเคหัวแดง
สวัสดี
อือฮึ
คิริโตะเดลูก้าเป็นไรไหม
ยังอยู่ครับผมไม่เป็นไรครับ
สบายดีครบสามสิบแปด
เนโร แกต้องการอะไรวะ
ห่วงตัวเองก่อนดีกว่า นะ
หลานปู่เป็นไรเปล่าหลานปู่
ยังไม่เป็นไรครับปู่
มึงเอาไงมึงก็ว่ามาเลยดีกว่ากูต้องการออกจากที่นี่
เออเอาละ งั้นผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะ
หมายความว่าไง
เจ้าชายกับจัสติน
ว่าไงเนโร
วันนี้เนี่ย
เฮ้ย
เนโรอารีนาขอเปิดศึกนี้ หรือที่เรียกว่าให้พวกท่านได้ดื่มด่ำกับการต่อสู้ของไอ้พวกเศษเดนนี้ ได้ณบัดนี้เลย
<laughs>
มึงเจอกูดีกว่าเดโรมึงเข้ามาเลย
เฮ้ย
มึงเข้ามา
เฮ้ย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 
แม่
ดูหน่อยว่าคุณอยู่ในที่ของใคร
ปกติเนี่ยเก่งกาจอยู่ในเมืองวันนี้ก็มานอนร้องไห้อยู่ในกรงซะแล้ว <laughs>
เก่งจริงมึงเข้ามาสู้กูเองดิ มึงอย่าทำแบบนี้ดิ
นี่เหรอ นี่เหรอคนที่จะสั่งไอ้จับผมเข้าคุกอ่ะ ตลกสิ้นดีนะ
กูจำไว้แล้วพวกมึงจำไว้คำหนึ่งสามสี่เจ็ดสองจะต้องตายห่าถ้ากูออกไปได้
โอ้น่ากลัวจังเลย
โอ้
โอ้ยกลัวจังเลยนะ
สวัสดีครับทุกคน
รับรองว่าพวกเองไม่ตายดีแน่บอกให้รู้ไว้ก่อน
เอางี้อย่าเปลืองน้ำลายเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
ฮะ
โชว์เล็ก
นะ
โชว์น้อย
มีอะไร มันจะทำอะไรของมัน
พอบอ
เอ้ย ขอให้รอดให้ได้นะครับคุณชวลิต
มันจะให้เราสู้ดิ
ผมจัดการเองนะสองคนชวลิต คุณไหวป่ะ
ผม สามสองผบ
ผมเอาสองเอง
อ่า งั้นผมเอาไอ้ตัวที่อยู่ตรงหน้าผมแล้วกัน เราชนะเราได้ออก
อ่ะ
ใช่ไหมถ้ากูชนะกูจะได้ออกใช่ไหม
ถูกต้องชวลิต ถ้าคุณชนะได้ คุณจะได้ออกจากที่นี่
เออรักษาสัจจะด้วยนะเว้ย
มาดิ มา เฉย เอา มาเลย
มีแรงแค่นี้เองเหรอชาว
เฮ้ย
บอกพวกด้านบนเถอะ
ชวลิต <laughs> เก็บปากไว้ออกแรงต่อยดีกว่ามั้ง
มึงก็มาดิ
เอ้ยเอ้ยมีฝีมือกันดีนี่หว่า
แม่งเอ้ยมีดก็ไม่มี
ดุซะด้วย
<laughs>
ผบ
อู้อู้
ไหวเปล่าสู้มัน
เฮ้ยเอาหน่อยดิ มันแค่ไอ้กรวกมาเฟียกระจอกกระจอกอะ
เอา
เฮ้ย มีน้ำยาแค่นี้เหรอวะ ฮะ
มามึงมา
เฮ้ย
มีน้ำยาแค่นี้เหรอ
มา
พวกมันมีฝีมือดีว่ะ
เอา
ฮะ มีดีแค่นี้เหรอ
เอา
เนี่ย
ไอแดงจะไหวไหมเนี่ยเนโร
มาเลย
อันนี้มันเป็นแค่โชว์ชุดแรกของผม
โอ้
เรียบร้อย
โอ้โห
กูชนะได้แล้วปล่อยกูออกไป
เนโร
ไม่จบง่ายขนาดนั้นหรอก
มันผ่านด่านแรกมาได้เนี่ย
มันเพิ่งแค่จะด่านแรกนะคุณระดับฝีมือของชวลิตเนี่ย ผมอยากเห็นเต็มตาว่ะ
เนโร
ไหนมึงบอกมึงจะปล่อยกูไปไง
นี่ไงกำลังจะปล่อยแต่ฟังก่อนสิ เนโร ปล่อยสองพี่น้องนีโม่มาดีกว่าไหม
อ๋อ
คืออะไรนีโม่คืออะไร
ก็รอดูเองแล้วกัน
ฟิล่า
สัตว์เลี้ยงตัวน้อยๆไง
ฟิล่า
คืออะไรวะ
ว่าไง
ให้สนุกนะข้างใน
ไปพายลูกรัก
เอาแมวมาให้เล่น
มาหน่อยสิ
ปล่อยกูออกไปพวกมึงแม่งตบัดสัตว์ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งขี้โกง
ก็นี่ไงกำลังจะปล่อยไงล่ะชวลิต
แน่จริงเข้าเองมาเลยดีกว่ามา
จะปล่อยคุณนะ
เข้ามาเลยดีกว่าเข้ามาเลยดีกว่าเนี่ยเข้ามาเลยดีกว่า
ใจเย็นๆ
รอดูคู่ต่อสู้ก่อนดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวได้มาแน่
เข้ามาเข้ามาดีกว่าอย่าอยู่ข้างนอกเข้ามาเข้ามา
ฟิล่าพาตัวมันมา
ได้
ผบต้องสู้อีกยกหนึ่งว่ะ
มันคืออะไรที่เราจะต้องเจอ
ไม่รู้อ่ะมันบอกอะไรนีโม่อะไรของมันอ่ะ
มันเป็นลูกรักของผมเองอ่ะ
ปลาเหรอ
ถ้าคุณผ่านด่านนี้ได้ คุณก็จะได้ออกไปจากที่นี่ไง
กูอยากเจอมึงว่ะออกเข้ามาดีกว่า
เออ
โอ้
ไม่ต้องถึงมือหรอกมั้ง
โอ้ยถ้ากลัวก็อยู่ข้างนอกไปโอ้กลัวกลัวนี่หว่า
ไอ้เจม
ผมไม่ได้กลัว
มึงเข้ามากูดีกว่า
ก็อย่ากลัวจนวิ่งหนีออกนอกกรงแล้วกันผบ
สภาพมึงอ่ะสู้กูไม่ไหวหรอก
มึงอย่าลืมนะว่ามีใครอยู่ตรงนี้
พี่เจมส์อย่าไปเปลืองแรงเลยค่ะ
ผบมันจะเอาอะไรมาให้เราสู้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เก็บปากและเตรียมตัวเตรียมใจไว้พบกับสองพี่น้องนีโม่ดีกว่า
สองพี่น้องนีโม่อย่าเอาแบบเมื่อกี้แล้วกัน
น่าจะกำลังหิวด้วยมั้ง
ก็มาดิ
เนโรให้อาหารไปดีไหมเนี่ยให้มันเป็นอาหารไปเลย
เมื่อกี้นี่ยุงกัดยังเจ็บกว่าเลยบอกให้รู้เลยเอาอะไรมาให้เล่น
นะคะ
คิริโตะ
ครับ
เดลูก้า
โอ้โห
อึบไว้
มาแล้วแหละลูกรักของผมเอง
ว้าว
เสือครับ
สิงโต
นีโม่ลูกสองพี่น้องสุดแสบมีอาหารมาเสิร์ฟแหละ
ผบมันให้เราสู้สิงโตว่ะ
โอ้เอาไงดีวะ
ขอให้ทั้งสองคนโชคดีนะ
เราเราควรจะต้อง
สงสัยจะเป็นอาหารมื้อดีเลยนะเนี่ย
เอามา
ล่อดีกว่า นายล่อ
โอเค
เดี๋ยวเราได้โอกาสเดี๋ยวเขาจัดการทีละ
น้องกำลังหิวอยู่พอดีเลย
ปู่ครับระวังด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ชาว
ไอชาวลิตผอมแห้งแบบนี้เนี่ยน้องจะอิ่มไหมล่ะเนี่ย
ระวังตัวด้วย
เอ้ยชาว
เตรียมตัว
ถ้าเป็นอะไรไป
ลุยเลย
วิ่
งวิ่ง เฮ้ย
ขึ้นมาสิคะ
เอ้า
เฮ้ย กูรู้
ไอ้บอกมีแรงไม่ใช่เหรอคะ
ไอ้โพ เร็วส่งมาส่งมาเร็วส่งมาเร็วส่งมา เร็วดิ
อร่อยไหมน้อง
เร็ว ส่งมาเบาๆส่งมาส่งมาอีกส่งมาอีกเร็ว พอบอ พอบอ ไอ้โพ โพ โพไม่เข้าโพ ไอ้โพ เร็วไอ้โพ
ต่อเลย ลูกสาวชาย
ไม่เข้าไอ้โพไม่เข้าไอ้โพเร็ว
ร้องอะไรชวลิตร้องขอชีวิตเหรอ
ผบฟื้นดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจัดการมัน
อะไรวะเนี่ย
จัดการมัน
คุณหนูไปครับเฮ้ยพวกเราจัดการมัน
หน่อยก่อน ไอ้โพลุกเร็วลุกลุกลุก
เฮ้ย เจ้าชาย
ว่าไง
เจ้าชายหลบเจ้าชายหลบ
มันไว้จัดการพวกมันหน่อย
จับมัน
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ทุลินขึ้นรถขึ้นรถ
เช้าขึ้นมา
ไปแล้วเขา
ไปไปช่วยช่วยทีโตไป มึงเจอกูแน่ ไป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 ชาเอ็กผบโดนแล้วอ่ะ
ไอ้เช้ามึงรอดมึงไม่โดนเลยใช่ไหมนะ
ไม่โดนแต่เมื่อกี้ปืนไม่เข้า ไอ้โพเป็นอะไรไปเนี่ย ขอเช็คไอ้โพหน่อย นี่ใครอ่ะไอ้สีเหรอ
เออกูเอง
เช็คก็ต้องออกจากนี่
ใช่ใช่
หนึ่งพี่ขอ iPad ไปหนึ่ง iPad iPad มันออกทางไหนวะเชฟเอ็กซ์แล้วเราเอารถมามันเป็นเกาะไม่ใช่เหรอ
เออนะ
มันจะออกทางไหนวะ เอ้ยปิดประตูนี่สี มีทางออกไหมอะ ชาเอ็กซ์เราจะออกผมจำได้ว่าตอน ผมเห็นเมื่อกี้ พี อี ด้านบนใช่ไหมก่อนจะขับมอเตอร์ไซค์ลงมา
ใช่
เอาไงดีวะ ชาเอ็กซ์เราเราออกไปไม่ได้นะเว้ยถ้าเกิดเราไม่มีเราไม่มีเครื่องบินน่ะ
เออมึงใจเย็นๆมึงใจเย็น
มึงให้กูเย็นยังไงล่ะมันตามมาแน่นอนอ่ะ แม่งเอ้ย
ดูด้วยมากับใครดูด้วย
มีปืนไหมวะ ผมต้องการปืนตอนนี้ผมไม่มีปืนสักกระบอกเลยอะ เอ๊ะมันมีตลิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะมันตามมาแน่นอนอะที่เนี้ยผบน่าจะไม่รอดว่ะ
จริงเหรอ
โดนสิงโตขย่ำสองตัวแดกชิบหายเลย
พวกมันไม่ตามมาแล้วมั้ง
เฮ้ย
ไม่อยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย
ผมโดนจับไปตั้งแต่เมื่อวานน่ะ เรือมันขับไม่ได้ช่างเอ็ก
เออนี่มียิ่งกว่าเรืออีก
นี่ไง
ไปเถอะ ใช้ไงวะเนี่ยเคยใช้นานแล้ว
สตาร์ทด้วย
ช่างเอ็กซ์สวัสดีครับ
เออไปลงไหนมาน่ะ
ลงตรงนู้นน่ะไกลเลยอ่ะ
มาไปรีบไป
โอเคเป้าหมายน่าจะพร้อมหรือเปล่า ไอ้นากาชิไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปบ้านมัน
โอเคมองเห็นคอมเมนต์แล้ว ทุกคนเข้าบ้าน นากาชิ ไป แม่งเฮ้ยปืนเพิ่งเด้งเข้ามาข้างในก่อน เฮ้ยสีดับเครื่องยัง ดูข้างนอกด้วย นากาชิออกไปดูข้างนอกพี่ก่อน
ครับได้ครับพี่เจ้า
เดี๋ยวผมมีแผนครับ รอดูแผนผมก็แล้วกัน บอกเลยว่าสุด คีย์ตัวอยู่กันแล้วนิ่งนะโอเค จริงๆมันเป็นการ spoil เนี่ยแต่ผมไม่เป็นไรผมไม่ว่า ขอแค่พวกผมปลอดภัยผมก็โอเคแล้ว เอาชาวลิตสวัสดีช็อปเปอร์สวัสดีฮะสวัสดีน้องเต๋าด้วยครับ ช่างเอก แผนนี้วางนานไหมเนี่ย
นานที่ไหนล่ะเพิ่งคิดได้ก็มาเลยเนี่ย
ใส่กรอบแป๊บนึง โอเค นากาชิ
ครับ
อาการลูกชายพี่เป็นไงบ้างไอเตอร์
เออเตอร์ยังไม่ค่อยดีเลยครับพี่เจ้า
สี
ว่าไง
แล้วพวกมันตอนเนี้ยพวกมันมานี่แต่เมื่อคืนพวกมันอยู่ในเมืองถูกปะ
ใช่มีส่วนหนึ่งอยู่ในเมือง
แล้วมันมาแล้วมันมาทำอะไรพวกเราปะ
มันมีส่วนหนึ่งก็ ออกตามล่าเหมือนจะออกตามล่าด้วยนะแต่ว่า พวกเรามันไปที่เกาะหมดเลยพยายามไปช่วยมึงอะแหละ
โอเค งั้นฟังกูนะ วันนี้ ช่างเอก นากาชิสี
ครับ
กูจะวางแผนเอาคืนพวกมันทุกคนเมื่อวานนี้มีใครทำอะไรกับกูเอาไว้บ้างเราจะไม่ปล่อยพวกมันโผล่หัวไปได้ตอนนี้ผอบอฮอปตายแล้วมันเป็นหน้าที่ของพวกเรา ที่จะต้อง จัดการพวกมันก่อนที่พวกมันจะจัดการเรา นากาชิที่พี่ให้หาพิกัดมา กลุ่มแรกที่เราจะไปเล่น คือพวกของไอ้กูเปอร์ มันจับลูกกูไป แล้วมันก็ทำร้ายลูกกู ดังนั้นพวกมันต้องโดนก่อน มันอยู่ไหน
นากาชิเช็คดิ
แป๊บนึงนะครับ
ไปเช็คมา โอเค เดี๋ยวขอเช็คอาวุธปืนแป๊บหนึ่งอ่าผมต้องการกระสุนอูซี่อ่ะช่างเอ็กซ์มีเก็บไว้ไหม
เออพี่จอลองดูในตู้ผมก็ได้ครับ
บ้านมึงเก็บบ้างปะเนี่ย
เออเก็บได้แค่นี้นะครับ
เผาทิ้งไป ถ้าอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้หนู
สวัสดีคุณโก๊ตออกจากคุกมาแล้วเหรอ
ผมเจอลูกน้องของไอ้กูเปอร์อยู่ที่บาเลเน่สองคน
โอเค มั่นใจ งั้นคุณโก๊ตดูเอาไว้ เตรียมของตามที่บอก วันนี้เราจะจัดการไอ้กูเปอร์มัน เฝ้าไว้นะ อย่าให้ออกนะคุณโก๊ต
ได้
โอเค ตอนนี้กระสุนอูซี่ยังไม่มา มีแต่ปืนพกอยู่ โอเค ช่างเอ็กซ์สี เตรียมรถ เตรียมพวก เราจะไปหาไอ้กูเปอร์กัน แต่ถ้ายังไม่เจอมัน เราต้องหาให้ได้ ไป
ได้
ไป
ในที่สุดพี่ก็ stream ในมีโม่สวัสดีครับ นำเลย ขอบขอช่องคุณโก๊ตหน่อย คุณโก๊ตซีเบียนครับผม โอเค อย่ากระตกกระตากนะแถวนี้คนเถื่อนมันเยอะ บาร์ทะเลทราย ไป มิวไปไหนมิวก็อยู่นั่นแหละครับ สี เดี๋ยวมึงเข้าทางหลังร้าน ตรงนี้กูจัดการเอง
ให้เตรียมอะไรไว้เป็นพิเศษไหม
ขอรถตู้หนึ่งคันแน่น
ๆจัดให้
รถตู้ของมันมีไหมรถตู้ส่งยาของมันนะ
เดี๋ยวกูจัดให้
รถสวยนี่
ขอบคุณครับ คุณโก๊ตในนี้เหรอ
ใช่
โอเค คุ้มกันผมหน่อยแล้วกัน
ถ้าต้องการกองหนุนก็เรียกแล้วกันนะ
เอ่อ ลูกพี่มันอยู่ไหมไอ้กูเปอร์
ไม่
เออ
ใคร
เออใคร
เฮ้ย คุณทั้งสองคนน่ะได้ยินผมไหม
ได้ยิน
ครับ
พอดีผมผ่านมาแถวเนี้ยผมอยากจะเลี้ยงเหล้าคุณซะหน่อยอ่ะคุณเดินมาตรงนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เหล้าฟรีเพื่อน
เหล้าฟรีเหรอ
เอ้ไม่เอาก็แปลกแล้ว
ไป
ไปดิ
สวัสดีครับเมากันแล้วสิท่า
ใช่
โอเค งั้นเดี๋ยวผมซื้อเหล้าแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
อืม เลเน่ไม่อยู่นี่หว่า สวัสดีครับบอสสวัสดีครับ อ่าผมมีเรื่องนึงจะถามพวกคุณน่ะพวกคุณมียาเสพติดขายไหม
ฮะยาเหรอ
เออผมได้ข่าวว่าพวกคุณดังมากตอนเนี้ยพวกคุณในฟรีไลท์เนี่ยพวกคุณเป็น gen ใหม่ที่ ที่แบบกำลังเข้ามาในเมืองเรา คุณมียาขายไหม
ยาเหรอ
อ่า
แล้วทำไมอ่ะ
เอางี้ดีกว่า ดังนั้นผมน่าจะรู้แล้วพวกคุณรู้จักคนที่ชื่อกูเปอร์ไหม
อ่าแน่นอน
แน่นอนครับ
อ่าน่าจะเป็นลูกพี่พวกคุณนะเนาะ
ใช่แล้ว
เขาอยู่ไหน
ไม่บอก
ทำไมต้องบอก
อ่างั้นผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอกพวกคุณบอกรอบเดียวสั้นๆเลย
ว่า
พวกคุณรู้ไหมครับว่าพวกคุณกำลังมาอยู่ในฟรีไลท์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วคุณรู้ไหมว่าเมืองฟรีไลท์เนี่ยมันปกครองโดยมาเฟียถูกไหมครับ
ถูกต้อง
อ่า ดังนั้น คุณก็น่าจะรู้ว่าทุกอย่างมีขั้นมีตอน เมื่อวานพวกคุณได้ทำอะไรกับเด็กตาดำๆคนหนึ่งไปไหมเอ่ย
แน่นอนก็สั่งสอนนิดหน่อยเห็นมันร้อง
อ่า โอเค แล้วพวกคุณรู้ไหมว่าพวกคุณทำใครไป
ทำไข่ก็แค่เด็กตัวเปียก
เอางี้ดีกว่าพวกคุณสองคนชื่ออะไร
ผมชื่อแฟรงค์
ผมชื่อโรมัน
อ่าคุณแฟรงค์คุณโรมันครับผมให้โอกาสคุณแค่หนึ่งรอบเท่านั้นสั้นๆจากใจจริงบอกผมมาว่ากูเปอร์อยู่ที่ไหนแล้วทุกอย่างจะจบ
ฟังปากผมนะ ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอก
โอเคงั้นพวกคุณรู้ใช่ไหมครับว่าการที่คุณไม่บอกผมเนี่ย มันหมายความว่าเรา จะต้องเห็นดีกัน
แล้วไงต่อหรอ
อ่าขวดเบียร์นี้ผมช่วยเปิดไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
แต่หน้าเนี่ยผมขอเปิดแล้วกันไอ้สัตว์ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเล่นมันเลย
เฮ้ยทำเสียงเลยวะ
ฮะ มาเลย
เอางานแบบนี้ไม่บอกกูละกูชอบ
เอาไอ้สีไอ้สีเอามัน
เอาเลย
เอามัน
เอามัน
ทางโน้น คุณโก๊ตฝาก
มาดิพวกมึงมาให้หมดเลย
เอาแม่งเลยสัตว์ กูถามมึงดีๆแล้วไอ้โรมันไอ้แฟรงค์
มาดิไปไงมึงโดนสอกเข้าไปมึงไปไงมึง
ล่อแม่งเลย
กูให้พวกมึงเลยกูให้พวกมึงหมดเลย มาดิ
โอ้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 
มาทางนี้
เออมาสิ
เฮ้ยเพื่อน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 
อ่าอ่า
อ่าอาวุธปืนดีกว่า
ขออีกสักหมัด
เออ
ไอ้สีคุณโก๊ตกระทืบฟรีเอาเลย
ฮ่าชอบเลยชอบเลยมึงสวนดิมึงสวนดิ
มึงสวนดิ
มึงสวนดิ
ใครสวน
สวนไหมมึงยังจะสวนไหม
ใครสวนกูยิงกลับ
อืม
เอามันโอเคพอ
โอ้ย เมามือ
ก็กูถามดีๆแล้วอ่ะกูถามดีๆแล้วว่ากูเปอร์อยู่ไหนมึงก็ไม่บอกกู โอเค ไอ้สีคุณโก๊ตเอามันขึ้นมาแล้วพาไปหลังร้าน
ได้
ทุกคนครับถ้าใครได้ตามไอ้กูเปอร์เนี่ย เป็นคนที่ ผม เคยไปขายยาให้มัน นะ แล้วปรากฏว่าไอ้กูเปอร์เนี่ย มันหาว่าผมบิดของมัน แล้วมันก็มากระทืบผม สองถึงสาม รอบแล้ว แต่เมื่อวานนี้ มันมาล่อลูกผม หนึ่งในคนที่ทำให้เตอร์ก็คือพวกมันเนี่ยแหละมา โอเค เอางี้ ผมถามอีกรอบหนึ่ง เนาะ น้ำใจงามมาก อ่ากูเปอร์อยู่ไหน
ไม่บอก
ไม่บอกเด็ดขาด
อ่าถ้าไม่บอกผมจะเริ่มยิงจาก หน้าท้องนะ บอกกูมาว่ากูเปอร์อยู่ไหนกูถามแค่นี้สั้นๆ
ใจเย็นๆครับ
ใจเย็นใจเย็น
กูเปอร์ลูกพี่มึงอยู่ไหน รอบเดียวจบไม่หือไม่เออ
อ๋อลูกลูกลูกพี่กู ตอนนี้กำลังกลับจากปาร์ตี้แถวทางเข้าเมือง ทางเข้าเมืองแถวค่ายทหาร
คุณโก๊ตเช็คหน่อยสิว่าจริงไหม
อ่า
โอเคคุณสองคนเข้าไปนั่งในรถเลยครับนั่งในรถนั่งในรถไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้สีพาไปส่ง
Come on baby
อ่าเข้าไป
เดินมามาลง
โอเคยืนยันแล้วถูกต้อง
ถูกต้องนะ
ใช่
อ่าพวกคุณครับ
ว่าไง
เมื่อกี้ผมได้บอกกับพวกคุณไปแล้วเนาะว่า ถ้าเกิดพวกคุณไม่บอกผม ผมให้โอกาสแค่ครั้งเดียวถูกไหมครับ ฮะ
อ๋อก็บอกก็บอกไปแล้วอ่ะ
อ่ะ ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมครับว่ารอบเดียว
ใจเย็นๆครับปล่อยผมไปเถอะ
<laughs> สี
ไงทิ้งขยะ
ทิ้งขยะ ไป เตรียมรถให้พร้อม บอกทีมรถซิ่งไอ้กูเปอร์กำลังจะออกเข้าเมือง งั้นจัดให้มันสวยๆหน่อย ไปเตรียมตัวดีกว่า สีเก็บงานอยู่ ช่างเอก ช่างเอกครับ นากาชิได้ยินพี่ไหม
ครับได้ ช่างเอกน่าจะเหมือนนะครับ
พวกมัน
มาแล้วครับ
จะออกจากเมือง ทะเลทรายเข้าไป ที่ ฟรีไลท์ทางค่ายทหาร เอาคันไหนไปเดีย
ไปแม่งหมดเนี่ยรถซิ่งสองคันไป
ไปขึ้นรถแล้วผมไปคันช่างเอกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ขึ้นหลังมาเลย
ผมไม่มีกระสุนนะสิเนี่ย โอเคมีแล้ว สวยงาม โอเคฟังนะแผนของเราเราอย่าให้ไอ้กูเปอร์เข้าเมืองไปได้ ไล่ล่าให้ถึงที่สุด
ไปรถซิ่งนำเลย
รถซิ่งนำขบวน เดี๋ยวทางนี้ช่างเอ็กซ์ ผมขอเอง